สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันจันทร์วันที่สองมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับในสัปดาห์หลังจากที่พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์นะครับก็เป็น เรื่องราวที่เราจะได้อ่านได้คิดได้ดูกันนะครับในวันนี้เป็นเรื่องราวของนักบุญมาเซลินและนักบุญเปโตรมรณสักขี เรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นมรณสักขีทั้งสองท่านนั้นในสมัยจักรพรรดิดิโอเคลเซียนเบียดเบียนพระศาสนจักรนั้นมาจาก พระสันตะปาปาดามัสซัสซึ่งได้ทรงรวบรวมพยานหลักฐานจากตัวเพชฌฆาตเอง ท่านทั้งสองถูกตัดศีรษะและถูกฝังไว้ในป่า ภายหลังจึงได้ถูกนำไปฝังไว้ในสุสานซึ่งมีชื่อว่า The Two Lowlands ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนน ลาบิกานา เมื่อการเบียดเบียนสิ้นสุดลง พระศาสนจักรได้สร้างอาสนวิหารขึ้นบนหลุมศพ ของท่านทั้งสองนะครับแล้วก็ เป็น เรื่องราวที่ มีมรณสักขีนะครับวันนี้ก็จะเป็นบทอ่านเกี่ยวกับ การเป็นมรณสักขีโดยนักบุญออริเจนนั้นท่านเขียนไว้ตอนหนึ่งก็บอกเล่าเรื่องไว้ว่าหากเรามีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานของพระคริสต์เจ้ามากเพียงใด โดยทางพระองค์เราก็จะมีส่วนร่วมในความบรรเทามากเพียงนั้นด้วย เราควรมีความกระตือรือร้นที่จะร่วมมีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานของพระคริสต์เจ้า และยอมให้ความทุกข์ทรมานนั้นทวียิ่งขึ้น หากเราปรารถนาจะได้รับความบรรเทาอย่างมากมาย ความบรรเทานี้จะไม่ได้รับอย่างเท่าเทียมกันทุกคนเพราะถ้าแต่ละคนได้รับความบรรเทาเท่ากันแล้วในพระคัมภีร์คงจะไม่มีคำกล่าวว่าหากเรามีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานของพระคริสต์เจ้ามากเพียงใดเราก็จะมีส่วนร่วมในความบรรเทาของพระองค์มากเพียงนั้น บรรดาผู้ที่มีความ ที่มีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานของพระองค์ก็จะได้รับความบรรเทาตามอัตราส่วน ที่เขาได้รับความทุกข์ทรมานกับพระคริสต์เจ้า พวกเราเรียนรู้ข้อนี้จากบุคคลหนึ่ง ซึ่งกล่าวด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าเรารู้ว่าพวกท่านมีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานมากเพียงใด พวกท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งความบรรเทามากเพียงนั้นพระเจ้า ได้ตรัสทางบรรดาประกาศกว่าในวันแห่งความโปรดปรานเราได้รับฟังพวกท่านในวันแห่งความรอดเราได้ช่วยเหลือพวกท่าน ดังนั้นจะมีเวลาใดเป็นเวลาแห่งความโปรดปรานมากไปกว่าวันที่เราถูกนำไปเฝ้าพระคริสต์เจ้าอย่างผู้มีชัยไม่ใช่อย่างผู้แพ้เพราะเราได้ซื่อสัตย์ในการรับใช้พระเป็นเจ้าและในพระคริสต์เจ้ามิใช่หรือสำหรับคริสตชนการเป็นมรณสักขี โดยมีพระคริสตเจ้าเป็นเพื่อนร่วมอยู่ด้วยมีชัยชนะเหนือบรรดาเจ้าใหญ่นายโตและผู้มีอำนาจทั้งหลาย ร่วมกับบรรดาคริสตเจ้าพวกเขาได้รับการยกย่องเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือตนคนเหล่านั้น พวกเขามีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานของพระองค์พวกเขาจะมีส่วนร่วมในชัยชนะซึ่งพวกเขาได้มาด้วยความกล้าหาญอย่างเข้มแข็งในความทุกข์ทรมานจะมีวันอื่นที่อาจเรียกได้อย่างเหมาะสมว่าเป็นวันแห่งความรอดมากไปกว่าวันที่เราออกจากโลกอย่างมีเกียรติเช่นนี้อีกหรือแต่พระเจ้าขอร้องพวกท่านว่าจงอย่าทำให้ผู้ใดขุ่นเคืองเพื่อศาสนาบริการของเราจะได้ไม่ด่างพร้อย จงมีความภาคเพียรและแสดงตนเป็นข้ารับใช้ของพระเจ้าในทุกวิถีทางฉะนั้นข้าพเจ้าหวังคอยอะไรอื่นนอกจากพระเป็นเจ้าหรือครับนี่ก็เป็นบทอ่านเกี่ยวกับการเป็นมรณสักขีที่นักบุญออริเจนพระสงฆ์ได้เขียนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทราบคำว่ามรณสักขีก็คือการตายถูกเบียดเบียนถูกฆ่าตายเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตเพราะว่ายืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อเรานะครับนี่ก็เป็นมรณสักขี ดังนั้นเองชีวิตของมรณสักขีนั้นจึงเป็นเรื่องราวของความจริงแล้วก็คือความทุกข์ทรมาน ร่วมกับพระเยซูเจ้านั่นเองมีส่วนในพระทรมานของพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตของเราที่เป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูเป็นคนของพระคริสตเจ้า เราก็ต้อง มีชีวิตเหมือนกับพระองค์เหมือนกันมี ความทุกข์มีความยากลำบากถูกเบียดเบียนอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับแน่นอนที่สุด การเบียดเบียนการทุกข์ทรมานนั้น ก็ไม่เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าทรงถูกกระทำถูกเบียดเบียนศาสนาเพราะสมัยของเราในสมัยนี้แล้วในประเทศของเราก็การเบียดเบียนศาสนาก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความรุนแรงอะไรมากมาย แต่อย่างไรก็ตามก็มีบางยุคบางสมัยก็เกิดขึ้นก็มีเหมือนกัน และขณะนี้เองพระศาสนจักรก็ยังถูกเบียดเบียนใน ประเทศต่างๆที่อยู่ ทั่วโลกนั้นก็มากมายเหมือนกันยังมีมรณสักขีถูกฆ่าตายเป็นผู้ที่ยืนยันถึงพระเยซูเจ้าอยู่เสมอๆนะครับอันนี้ก็เราก็ทราบดีเพราะฉะนั้นพี่น้องชีวิตการเป็นคริสตชนคือไม่ใช่เรื่องชีวิตของการ มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายฝ่ายโลกนี้มียศถาบรรดาศักดิ์มีข้าวของเงินทองเยอะแยะแล้วก็ มีความสุขเพียงแค่วัตถุอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่แต่ว่าการเป็นคริสตชนนั้นคือการมีชีวิต ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับ พระเยซูเจ้านะครับดังที่ได้บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้ขอให้เราได้มีชีวิตอย่างนั้นและมีชีวิตด้วยความมั่นใจว่า เมื่อเรา เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในความยากลำบากในความทุกข์ทรมาน เราก็จะรับความบรรเทารับเกียรติมงคลและรับ รางวัลเช่นเดียวกัน เมื่อพระองค์จะเสด็จอยู่ในสวรรค์นั้นเราก็จะได้รับ พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์และเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ด้วย ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด